3ตัว <coughs> เพราะว่าแล้วมันสิออก ข่อยเทปูนให้เทปูน นี่ผู้เชียร์ข่อยบ่บุญ
ฝันเจ้าข้าน้อยก็เป็นปีให้ซี่เขียนมันก็ไปออกอายุคนนี้
อายุ 46โอ้64ก็ว่าบอก
เนาะ
64
64
ผมตีให้47
เลขประจำตัว47ที่บ่ว่าอายุเจ้าของจักแม่น
เอาไหมเอาไหม
เพิ่นบ่เศร้าง่ายดอกปู
เขาบ่เศร้าขายง่ายเด้อ <laughs> เอาไหม ผู้ถือก็ถือผู้บ่ถือก็บ่ถือได้ทุนคืนผู้ได้จกถงใส่ก็มี
คันผู้ใดไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะปูเนาะ
ผู้ใดหยิบลอตเตอรี่ได้ก็ได้อยู่ หยิบมัน45 457มันหลาย
เราขามแสนบ่ปู มื้อนี้
มื้อนี้เอาล็อกเงินล้านคือเก่าล่ะแต่ว่าล็อก เงินล้านเพราะว่าเขาวังหันก็54 47 57 34นั่นก็ใกล้เคียง
ครับ
ถือว่าใกล้เคียง
เอาปูให้ล็อกเงินล้านไปก่อนเนาะค่ะ
ล็อกเงินล้านแต่ว่าเลขวิ่งก็เข้าอีกคือเก่า บ่พลาด เลขวิ่งเนาะ สำหรับเลขวิ่ง
วิ่งล็อกเงินล้านแม่นบ่ครับปู
วิ่งล็อกเงินล้าน ล็อกขามเสียน ว่าหันกับเขาสองเนาะ อันนี้บ่ได้ ท้ายเลขวิ่งลงกัน เป๊ปซี่จะกวน อย่ามากวน เข้าใจบ่คำว่ากวน <laughs> นอนอยู่ไปนอนมัน <coughs> วันนี้ก็จะเอาล็อก เงินล้านคือเก่าแล้วแต่ว่าเฮ็ดเป็น พิเศษบนล่าง
พิเศษใส่ไข่บ่ปู
บนก็เป็นบนล่างก็เป็นล่าง
ใส่ลูกชิ้นได้หลายบ่
สามตัวล่างสามตัว บนพร้อม
แยกบนแยกล่างบ่ปู
แยกบนแยกล่าง
อืม
แต่บ่แยกล่าง
บ่แยกล่างมันบ่ครับปู
<laughs> บ่ วันนี้ก็มี
มิ
เอา
จะปูได้
มาเขามาพร้อมกันเขามา
เดี๋ยวเขาถวายน้ำก่อน
ตั้งกล้องแล้วก่อนตั้งกล้องบ้านแล้ว
พร้อมกัน นะ บ่ท่านได้ขึ้น นี่ท่านขึ้นอยู่จันบ่
บ่ครับบ่ทันขึ้นอยู่
เอาขึ้นขึ้นขึ้นเฝ้าขึ้น ผมมีไอ้เมียได้มึง
แม่
สามศพ
ปูไข่ไป
มือเลยไข่ระบบปู
โอ้
อ๋อสามศพติปูว่า
เมื่อวานนี่
แห้งแล้ว
เมื่อวานเนี่ย ไปหาหมอเขาไล่ขูดไม่ป้าโถบ่ <laughs> เมื่อข่อยเศร้าเราจะมาขูดข่อยอีกว่าเถอะ
มันแห้งแล้วดิน่ะ
มันแห้งมันสิเศร้าแล้วนะ
จ้า
ครับ
เพราะว่าเอามามามาสิล้างไม่ให้ว่าซั่น มันที่ขูดไม่อีกเนี่ย
ชื่อหยังปู
มีดโกนตัว
อืม
ว่าสิออกเหรียญคือสิบ่คือดอก
ไอ้ยา
บ่อยู่ติ
<laughs> บ่ทันคือบ่ทันคือเอาไหม
เออ
วันนี้ล็อกเงินล้านบ่ครับปู
รอเงินล้าน บนก็เป็นบนล่างก็เป็นล่างเด้อเด้อบาดนี้
แยกบนแยกล่างบ่ครับ
<coughs> ผู้ใดรวยก็รวยบาทนี่ล่ะ
อืม
ด้วยบาดนี้ล่ะติปู
มันก็เป็นบนสามตัวล่างก็ยังล็อกให้พร้อม นวดนี่
สามตัวล่าง
สามตัวล่าง
อืม
สามตัวบนสามตัวล่างสามตัวรางวัลที่หนึ่ง สามตัวเลขท้ายลอตเตอรี่
อ๋อ
เอาลงล็อกเดียวนี่เบิด
จุ่มอยู่หมดยาวมันบ่ปู
จุ่มมันเดียว แล้วก็ยืมปากกาเจ้านะ เธอลืมเขียนนั่น เลขวิ่งลง
เอาปู ถวายน้ำ
สาธุสาธุ
เอาเรา เตรียมแล้วเหรอเด้
เตรียมแล้วเหรอเล็กจับบ่ได้
ครับจับปาก จับมา
วิ่ง
วิ่ง
มีสาม มีหกมีเก้า เลขสามตัวนี้ มานำกันเด้อ369เนี่ย มันสิมาตัวหนึ่ง
369บ่มานำกันว่าติปู
บ่ มันบ่มานำกัน มันสิมานำกันค่อยล็อกไว้นี่ นี่ มีสามตัวบน รางวัลที่หนึ่ง
ตัวไหนปู
256
256
356
256 356
256
356แล้วก็25เอา267
267
367 267กับ367เน้นไป367กับ256วงกลมไป
น่าถ่ายอยู่ใช่ไหม
สองตัวบน มี6 7 5 6เน้นไปที่6 7กับ5 6แล้วก็มี2 6 3 6แล้วก็2 5 3 5อันนี้ลงหลายก็
6 7 5 6หรือยังอยู่ปู
2 6
2 6
3 6
3 6
2 5
2 6 3 6 2
2 5
2 5
แล้วก็3 5
3 5
นี่คือสองตัวบน
2ตัวบน
ส่วนวิ่ง มี3มี6มี9
วิ่งยังกับปู
3มี6มี9
3
3 6
6
9
และ9
สามตัวล่าง
บาทนี่สามตัวล่าง
สามตัวล่าง
ครับ
8 9 1 7 8 1
8 9 1
891 781
7 8 1
7 8 1สองตัวล่าง
2ตัวล่าง
8 9
8 9
9 1
9 1
7 8
และ78
8 1
8 1
เน้นไปที่8 9กับ9 1 กับ8 1
8 9 ครับยังกับบัว
9 1
91
9 1กับ8 1
ครับ
8 1วงกลมไปนะเพราะว่าเนี่ยตัวกันมันคือ78
78ตัวกันมันมาปู
เนี่ย
ตัวนี้จะมี9มี8 9 9 1 8 1
เขาเขียน บ่ต้องเขียนแล้วอยู่ทั้งนี้ก็เลย
เขาก็เขียนเอาว่างลง
ถ้าแต่พูด
ว่าง
งงอยู่
อยู่จ้ะ
อุ้ย
เลขล่างสามตัวมีอยู่บ่ปู
นี่
บ่
เลขไทยเด้
เลขท้ายลอตเตอรี่
เลขท้าย
โอ
นี่เด้
สามตัว
้โหบ่เข้าใจผม
โอ
เพิ่นเอิ้นลาง
ขอโทษครับขอโทษผ้มปึกผมปึก
สี่ครั้งนั่น
เดี๋ยวโทษโทษโทษครับโทษโทษ
เลขหน้าสองครั้งเลขท้ายสองครั้งนั่นเด้
ผมบ่เข้าใจผมเลยถามมึงเพราะว่าผมเป็นคนเข้าใจยาก
เลขให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่
<laughs> มีตัว ไปลอตเตอรี่ไปลอตเตอรี่
เพิ่นน่ะหยิบจับลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเอ้ย
ไปลอตเตอรี่ตัว
เห็นบางวัดบางหนึ่งเนาะ
งวดว่างหันมันก็มี037นั่น
ครับแม่นแม่นแม่นอยู่
057นี่คือเขาเต็มเต็มบ่ได้พลาดว่างหัน
อันนี้คือ ล็อกเงินล้าน
ล็อกเงินล้าน
ล็อกเงินล้านโอ้ลืมเขียนว่าล็อกเงินล้านกัน
มาแน่ไม่พลาด
สามตัวเน้นไปอยู่ที่
ล้านเปอร์เซ็นต์
256 367เป็นมาปู ส่วนสามตัวเด้ อันนี้
ไปสองตัว
สองบอส่วนสามตัวนะขน่อย สามตัวมี256และ367
บน
356
บนเด้พี่น้องตัวหักไป เลขถ่ายสามตัวลอตเตอรี่ไว้น้ำในแล้ววะ
3 356 3
ส่วนเน้นลางจะมี89
367
91 81เลขสองตัวพี่น้องเรียกสิ เดี๋ยวเสียวสิตัวเลขแนวทางให้เบิ่ง
ก็
ที่แล้วเราบอกปูไม่เห็นเทพปูนแล้วกันหน่อย
ฮะ แล้วเหรอเนี่ย
เหลือแต่กระเบื้องบ่ครับ
ยังแต่ที่อัน ช่างอิฐเขามาแอบ มันหันมันก็เลยพลาดไปว่าที่เอามาจาก2,000มันก็เลย
ผ่านเป่านะปู
พลาดเป้าในจังหน่อยลุยเต็มหนึ่งแต่บ่ไก่
ก็แสดงว่าย่างหลังคานะปูเนาะ
นั่งหลังคา
ปูให้ 47ออก46ครับปู
มันบ่ไก่45 46มันออก46
นะครับ
ค่ะ
45กับ47ประตูกลางประจงไว้ มันก็เลย
46กดบ่เอา
บ่เอา46มันก็ออกซ้ำซะออกปองขาด
เขียนครบหมดบ่บุนี่ปูครบอยู่ดอกเนาะ
ครบอยู่ มันออกปองขาด อย่าว่าหลายตัวเด้อ นี่มันบ่หลายตัวเด้อมีเลข4คู่หนึ่งเด้อ มันก็แยกออกมาซื่อๆ
ตัดออกมาจากอันสามตัวเนาะค่ะปู
มีเลข4คู่หนึ่ง อย่าว่าหลายตัวทั้งล่างก็มีเลข2คู่หนึ่ง มันก็มีบนมีล่าง
ครับ
มีเลข4คู่หนึ่ง คันที่เอาร่วมเอา2ตัวออกก็เอาแต่3ตัวลงก็สิซื้อแต่3ตัว2ตัวก็บ่ซื้ออีกล่ะซุ่ม FT ก็ได้
กันสิ ว่าเอ้าคือบ่เห็นติเนาะปูเนาะ
งาน
อันนี้คัดออกมาให้หลายตัว
ไปทางนั้นละก็ได้
อันตัวบ่ วงกลมก็ซื้อนำแน่เด้อ
เอาขึ้น
นี่บน
อย่าซื้อแต่ตัววงกลมหลาย
ครับ
ตัววงกลมก็เป็นกันไว้นำแน่พอได้ทุนคืน
ปูบอกว่าตัวบ่วงกลมกับเสือน้ำในเด้อว่าซั่นพี่น้อง
พอได้ทุนคืนถ้าจังใดจังหนึ่งถ้ามันพลาดออกไปจังซั่นมันก็ บางที่มันก็พลาดบางที่มันก็เข้า มันมีเข้ามีหลุด มักกะจัด เต็มที่เลย
ครับกับพานนะปู
ครับคันบ่มักก็ผ่านไปซะก่อนงวดหน้าจังเอาใหม่
ครับ
อาจสิเสียดายนำก้นนี่โอ้ยสะไคร้ซะเพิ่นว่าเด้
ใครซื้อน้ำไปตี
<laughs> สะไคร้นี่เว้าง่ายอยู่เด้อสะไคร้ สะไคร้ซื้อน้ำปูซะเพิ่นว่า มันเป็นจั่งซั้น เฮาก็ พิจารณาเบิ่งผู้ซื้อ ผู้ลงทุน ส่วนผู้เป็นสะพานบุญก็คอยแนะนำทางไป ผู้หลวงปู่ก็ว่ามัน คัดออกมาสุดยอดแล้วว่าสิให้ถือเบิดสุคนพุ่นล่ะ
เพราะว่ามันคัดคักแล้วเนาะปูเนาะ
คัดคักแล้ว อยากให้ FC ถือเบิดสุผู้สุคนพอดีนั่น ให้ได้เงินหลายๆ แต่อย่าเอาไปอ้างผู้นั้นผู้นี้เด้ออันนั้นเจ้ามือเขาเห็นเขาอ่านเบิดเด้
อืม
เขาสกัดไว้ได้ติ
ว่าบางหันก็อ่าน อ่านเบิด มันซื้อบ่ได้ก็มี งุบงิบไว้โลด
อย่าอ้างหมู่ติ
<laughs> อย่าอ้างหมู่
<coughs> อย่าอ้างอย่าอ้าง
เห็นแล้วเฝ้านี่ไว้รถ
แล้วก็อย่าปากป้าไปซื้อรวด
อักซื้อเอาผู้เดียวโลดแม่นบ่
อากซื้อเอามัน ก็สิอั้น
เจ้ามือสิอั้นตัวไรเนาะเป็นแต่เจ้ามืออั้นอยู่ในนี่
มันก็สิ มี
<laughs>
มันมีอยู่
ตัวปูวงกลมเนี่ย
ล็อกเงินล้านปู่บุญมี
จ้ะ
ตราเสือเด้อพี่น้อง
ปูว่าจะซื้อแต่ตัววงกลมไรล่ะตัวบ่วงกลมก็ซื้อเด้อว่าซั่น ตั้งเทื่อมันก็ไปออกตัวบ่วงกลมแม่นบ่ปู
เออก็ลางเที่ยมันก็ไปจั่งซั้น
จ้ะ
แต่ว่าเราก็ เบิ่ง มันมี หน้างวดนี้มัน งวดบางหันมันก็เข้า แต่ลอตเตอรี่
ค่ะ
ส่วน อัน ลอตเตอรี่ สองตัวมันบ่เข้า มันเข้าสามตัว
เข้าท้ายสามตัวเนาะปู
แม่น
ปูบ่มีฝันบ่ปู ฝันบ่งวดนี้ฝันไป
แต่ว่าตีจักไหนบุ
อืม
เรื่องตี <coughs> นี่ปัญหาอยู่
สูตรล็อกเงินล้านนะครับพี่น้อง
ฝันว่าได้ขางู
อืม มีเจ็ดเหรอปู่
ขางูบักอ่างสองตัวสามตัว
อ่า
ครับ
สามตัวตัวหนึ่งซ้ำสองตัวหนึ่งซ้ำแขน
ฟังฝันกันครับ
สองตัวหนึ่งซ้ำแขนแต่บ่แม่นข่อยขาโยมเขาเจ้าขา
งู
มันยกข้ออยู่จังจ้ะ
ค่ะ
มันสิตกกัดเอา
ฝันว่าขางูจงอาง
ขางูจงอาง
ใหญ่
มันสามตัว ตัวหนึ่งก็ซ้ำ ขวดโคกพุ่นล่ะ
โอ้
ตัวบักใหญ่
งูจงอางสามตัว ฆ่าตายบ่ปู
พาตายแล้วจนสิได้ต้มกิน
ทั้งสามตัว
ตายทั้งสามบ่ปู
เออตายทั้งสามตัว
งูใหญ่สิบ่
เจ็ดแล้ว
เก้าบ่เจ็ดกับเก้า
790
สามตัวเด้
นี่ละตามมัน
แม่นบ่ปู
สามตัวมันก็ติ30หั่นล่ะ
สามตัว309 307
นั่น
ประมาณ
เลขฝันนี่
เลขฝัน
นี่ฝันครับ
ฝัน
ค่ะ
ฝัน เพราะว่ากะมันขาตายสามตัว
งูใหญ่เนาะครับ
ตัวสุดท้ายนี่ตัวบักไงซ้ำขวดโคกนี่ก็เป็นผู้ขา เอาค้อนทุบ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 เอาไม้เท่าทุบมัน
ครับ
ปูฝันบอก
ชีต้มกินฝัน
ฝันว่าไงกับปู
ฝันว่างูบักอ่างไง
ครับ
ขางู
ขางู
อืม
งูกลาง
เอาค้อนทุบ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 แล้วมันก็เลยตายตายเอากระจิตที่เอามาต้มกิน
ครับ ครับ
ส่วนงูใหญ่ตัวนั้นส่วนตัวน้อยๆก็เจ้าขาเลี้ยงกันด้วย
ก็
ยังลูกมันซ้ำเกี่ยวบักแตงอยู่
อืม
<laughs> ลูกมันตัวน้อยๆซ้ำ
งูเกี่ยวกับแตงอยู่
เกี่ยวบักแตงอยู่ใต้โต๊ะ
ครับ
มันแม่มันเนี่ยมันย่านข่อยไปเฮ็ดลูกมันก็เลยฟ้าวมันสิกัดข่อย
ครับ
ปูตีฟันแปรฟันให้ในบาทนี่ปู
บางทีมันก็สามตีข่อยนี่เจ็ดมันเป็นแปดมันจะเป็นเก้านี่ล่ะ30
930
307 308 309
เออนี่ล่ะ
เพราะว่ากันตีตามปูแม่นบ่ครับปู
เออ
ฝันต่างหาก
ฝันต่างหากเด้อเขียนไว้ต่างหากตัว
เขียนไว้ต่างหาก อันนี้คือฝัน
ฝันอีหลีเด้อ
ครับ
บ่แม่นฝันอีหลีฝันอีหลี
ฝันอีหลีบ่แม่นฝันเล่นๆ
ฝันเมื่อคืนนี่บอกปู
ฝันต่องวด
ครับ
ต่องวดซะแหมต่องวดต่องวด <coughs> มันนี่ก็จะเอาลงฮอดล็อกขามเขียนเนาะล็อกขามเขียนแต่งวดว่าหันก็จับบ่ถือเรียกถืออยู่
ครับ
จับบ่ถือแต่งวดนี้ก็หลุดเลยเนาะหลุดล็อกขามเขียนเลยเนาะ
ครับ
ล็อกคำเตือนบ่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงปูเขียนกัน
เออ
ได้ฝันแล้วก็ได้
ฝันตีฝัก็ปูตีฟัน
ล็อกเงินล้าน
มันตีไปจั่งไงเนาะ903 9 803
7บ่ปู
703
งาน703
ให้เพิ่นตีเป็นเพิ่นตีให้เด้อ
ครับ
ผู้นั้นก็ตีเอา
ผู้ฟัง
ผู้
ผู้ได้ฟังก็เตียวน้
ผู้ใด
ตีได้ตัวใดก็ปูเริ่มฟัง
903 803แล้วก็703บ่ครับ
903
เพราะว่าสามตัว
3 เม็ด
เนาะ
803
สองตัวกับ03ท่าน
เออ03
พี่น้องตัดเรียนเราเด้อนะครับ
803
มันเป็น
เพราะว่าปูนี่น้ำปูนี่น้ำเจ็ดกับน้ำแปด มันสิเอาเป็นเก้าก็ได้
เป็นเก้าก็ได้
เพราะว่างูใหญ่
งูใหญ่
งูใหญ่กับเจ็ดกับเก้า
แม่น
ขาตายอีก
นะครับเลขฝันปูนะครับ703 803 903เลขฝันปูบุญมีตราเสือนะครับ703 803 903ตัดเลนเอารถพี่น้อง70 80 90 03ยืนอยู่แล้วเนาะปู นะครับ
อันนี้คือเลขฝัน
ครับ
FC ว่าเจ้ามือก็นั่งเบิ่งอยู่นี่ล่ะปูว่าซั่น
ห่วย
ของบอกว่าไปซื้อเอาอย่าให้กันคนหูอย่าให้เจ้ามือ
ว่าซั่นเพิ่นได้ยินน่ะเพิ่นเบิ่งพุ่นน่ะปู
เป็นหยังคือมาลอยเบิ่ง
เลขฝันปู่บุญมีตาเสียครับ
นี่แม่นเลขหยังกับปูบัน
ตอนนี้ล็อกขามเสียน
ล็อกข้ามเสียนได้พี่น้อง
อันนี้เสียงไว้นี่ได้
ไป
เลขฝันปูครับ
เสียงเสียงมือไว้
เม็ด
เสียงเจ้ามืออีกแล้วบ่
เมื่อเพิ่นสิเห็น เพิ่นได้ยินซื่อๆเพิ่นจำบ่ได้หรอกเพิ่นลืม
มันไม่ได้จดเนาะปูเนาะ
เพิ่นบ่ได้จด
70 80 90
อันนี้ล็อกข้ามเสียน
ล็อกข้ามเสียน อันนี้ให้ห้าจดก่อนหมู่ผู้ใดจดเอาจดทั้งผิดก่อนก็ได้
ล็อกข้ามเสียนเขียนรูปสี่สามเหลี่ยมอยู่บ่
มี
เขียนเนาะ
นี่เขียนน้ำนี่ล่ะ นี่เรียกวิ่ง นี่ก็คือแยกออกมาแล้วอันนี้คัดสามตัวให้ รถวังหัน มันจับบ่ถึง
369อยู่ข้างบนนั่นบ่ปู
369นี่ล่ะมันเลขวิ่งมันบ่มานำกันหรอก
369มุมหนึ่งตัวใดปูกันมุมซ้ายมือตัวใด
เอาไปเพื่อนก้อนก็ได้จ้า
เอาจับเอาน้ำปูเนี่ย
369 185โอ้โหมองเขียนแล้วมัน
ได้เขียนแล้ว
1 8
52
52 1852มุมนี้
470
นี่ละมุมนี่ละมีปัญหานี่ครับ
มีปัญหาคือตัวมากแล้ว
มีปัญหา
เข้ากันกับฝัน
12 18ไม่พลาด
วงกลุ่ม82ตัวมากกว่าปู
256
วงกลม82คือสามตัว
วงกลม256ปู
ถ้ามันถือ
มันถือเนาะ
253ตัวกัน
ตัวกัน เมื่อก่อนบ่จับ
มาแน่ไม่พลาดล้านเปอร์เซ็นต์
พูดแล้ว
มาล้านเปอร์เซ็นต์
บ่ต้องมาหน่อยเลยต้องมาล้าน
เอาหลายๆนะปู่
หลายเลย
มาแน่ไม่พลาดล้านเปอร์เซ็นต์
มาล้านเปอร์เซ็นต์ เบอร์โทร1954297โอเค
ส่วน
08
ส่วนน้ำมนต์ ส่วนน้ำมนต์ขาวดำมันหลายงานโพดก็เลยจักสิเอางานใดมาใส่ ให้
มันหลายงานมันสิหลายตัว
มันหลายตัวแล้ว
ครับ
แต่ละงานนี่ก็บ่แม่น ตัวเดียวเด้อ
พอแล้ว
ส่วนเลข น้ำมนต์ขาวดำ มันก็สามงานมันมีสามตัวเพิ่นสามบ่แม่นสามตัวมันสามเจ้าสามชุดพุ่นแหล้ว
ปูวงกลมยังเนาะ
นี่
470
82บอกอันนั้น
82 256
470
82วงกลมไม่ได้จ้ะ
82
เนี่ย82วงกลม
470บอก นี่เจ้
มันสิมานฝันเห็นไปเงี้ยให้เด้อมื้อนี้
ฝันมันก็บ่ตรงแล้วแล้วปูได้ให้ที่เกตออกที่6เนาะ
บ่ว่าอายุเนาะ
ใกล้เคียงกัน
อายุ64
จะบอกไปท้ายอ่อนอันนั้นตัว อันยอดของ ร่วมยอดของอันเทศลาน่ะตัว มันก็4680นึง
อืม
มันก็บ่ได้หลายตัว
เนี่ยนี่เนาะ
วันที่8วันที่8กับ12คิวนี่
อืม
นั่น
ออกตรงต้น
ออกตรงเป๊ะๆเลยแม่ เพราะว่าแล้วมันสิลอยออกแบบนี้ว่า
ล็อกข้ามเสียน
อืม
มาแน่
เลขฝัน เลขฝันเลขล็อกข้ามเสียนปู่บุญมีเด้อพี่น้องอยู่ข้างบนคือเลขฝัน703 803 903พี่น้องตัดเลขเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นล็อกข้ามเสียนข้างล่าง ตามนี้นะครับ มาล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบอร์โทรปูอยู่ข้างล่าง ตัววงกลมคือตัวนักตัวมักของปูแม่นว่าปู
คิดว่า
คิดว่า
ตัวคิดว่า
ครับ
อืม วงกลมไว้แล้วก็จะไปซื้อน้ำหลายแล้วล่ะ มันไปจะบ่ออกตัวบ่วงกลมไปกันเด้อแต่นั่นเพีย
ครับ
เอาไปแล้วบอก
เนี่ยเราบอก
ไปแล้วเฝ้าน้ำงัว
เราได้ยินเสียง ไปแล้ว
ไปแล้วพอแล้วแล้วแล้ว
บ่ยากนะเพิ่นดอก เพิ่นลำมาคอยไปรถ <laughs> มาลำมาคอยไปรถดอก
อันนี้คือล็อกข้ามเสียนนะพี่น้องเสียนก่อยขึ้นหน่อยนะ
เอาจำนั่นล่ะ
ต้องเข้าไปเฮ็ดใหม่ก็ได้ดอก ยังไปเฮ็ดยังไง มาหนูออกบางออกจาก งานเขาดำมันรถก็ไปตนขี้ตมติดอยู่หั่น แง่แล้ววะ
ทะเบียนรถตัวไหนล่ะครู
2260
2260รถตนที่ตรง
รถตนขี้ตม
รถตนที่ตก
มันติด คือทางเขาเจ้า เอา หินเอาดินขาวๆไปเทมันก็ลงไปก็ลมบัวลงนั่น
ปู่บุญมีตราเสือล็อกข้ามเสียนนะคะ อันนี้คือล็อกข้ามเสียนเด้อค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลขฝันปูบาท เมื่อนี้
ล็อกข้ามเสียนครับ
ครบหมดเนาะ
ให้ครบ
ครบเลย
ล็อกเงินล้านกับล็อกข้ามเสียนเอาไปครบทุกคน
ล็อกเงินล้าน
กับเลขฝัน
ล็อกข้ามเสียนเลข
นี่คือเลขฝันกับล็อกข้ามเสียน
คือจังมาย่างโค้งสุดท้ายไปแล้วบัดนี้
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า เลขน้ำมนต์ ให้คัดกรองมันก่อน
ครับ
เลขน้ำมนต์มันหลายงานปวด จักสิเอาคำใดเป็นคำใด
ซึ่งเลขฝันนะครับ
หางานก็เป็นหาตัว
เออเลขคำน้ำมนต์กับทายมาคุกงาน เออ กูดอ่ะ กูดอ่ะ
ให้ปูกองก่อนติปู
เออกองก่อน เอองวดก่อนนี่มัน เลขน้ำมนต์ มันก็เข้าลอตเตอรี่แม่นบ่
ค่ะ
073นี่มันก็เข้าลอตเตอรี่ มันเป็นน้ำมือบาทนี่นะมันบ่ถือ <laughs> พูดน่ะ
เศร้าแล้วป่ะจ้าปู
เศร้าแล้ว
อันนี้
นี่เด้
แห้งละ
โอ้
เขาจะไปขูดเมื่อวาน
โอ้ค่ะแม่นปูไปเนี่ยได้เงียบ
แม่น
อันนี้ปูว่าไปปู
ครับไปนะครับ
บ่ไป
อย่าได้เงียบ
เห็นหมอสิขวดให้เมิดละติ
เมื่อนี้ไปแล้วเพิ่นสิขวดให้แล้วว่า
ขวดอีหลี
ขวดเนี่ยมันว่าจะเอาบาทใหม่
ขวดให้เห็นขาวๆพุ่นน่ะ
นี่สูตรคำนวณ
คอยรักษาเจ้าของเศร้าเรายังเสียคอยขวดมา
หอดปู18 ล้าน โอ้ย เปิด
เดี๋ยวเอามาผสมกันเด้อ
นั่นนี่มันก็หลายแล้วติปู
นี่ก็หลายไป
เข้ากันอยู่บ่ละเบิ่งก่อน
เบิ่งคักๆซะก่อนเนี่ย
หลายอันหลาย
เขียนชื่อไว้เนี่ย
เขียนไว้อยู่ที่
ปู่บุญมี18 ล้านสิบาทที่บัดนี้
เปลี่ยนชื่อ
นั่นหลาย
เปลี่ยนชื่อพร้อมจากตาเสือเป็น
เป็น18 ล้านเลยว่ะ เอานี่สูตร ล็อกเงินล้าน ปู่บุญมีตราเสือนะครับ มามือนี้ได้หลายอย่างนะครับเครื่องฝันเครื่องล็อก เครื่องขามเสียน อันนี้คือล็อกเด้อพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้
นี่คือล็อกเงินล้าน ล็อกเงินล้านเนาะค่ะ มีทั้งเลขฝันเลขล็อกเงินล้านล็อกขามเสียน
ขามเสียน
สามอย่างเนาะปูมือนี่เนาะ
สามอย่างให้สามอย่าง
สามอย่างจ้าพี่น้อง
เอาไปสามเฮงเลย
สาม
จักเปอร์เซ็นต์กับปูจักล้านก็
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านยังน้อยไปปูว่า
ยังล้าน หลายล้านเลย
เอาหลายๆล้าน
3 ล้าน 4 ล้านก็ไปรถ
ต่อไป เปิดหน้าต่อไปนักเรียน
ต่อไปคือ
เลขฝันแล้ว ล็อกข้ามเสียน
ต่อไปคือเลขฝัน ฝันขางูใหญ่ผลเนาะ บ่ธรรมดาเนาะ
นี่
ชนะแล้วล่ะปูเขาแล้วเลข
คือ